สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับจุ๊บหัวจุก Chanal อีกแล้วนะคะวันนี้เรามากินยำขนมจีนค่ะยำขนมจีนใส่ปลาทูนะคะก่อนจะดูอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จุ๊บหัวจุก Chanal นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะคะมาเลยค่ะวันนี้ก็จะมียำขนมจีนปลาทูนะคะผักของเราก็จะมีแครอท หัวหอมแล้วก็มะระนะคะนี่มะระแล้วก็มีต้นหอมผักชีนะคะแล้วก็มีพริกหยวกพริกหยวกนี่เราซื้อมาหลายวันแล้วดูสิเหี่ยวใช่นะคะแล้วก็มีมะเขือเทศนะคะมาเลยค่ะ มาอร่อยด้วยกันนะคะวันนี้แล้วใน ถ้วยของเราก็ยังจะมีไข่ต้มนะคะนี่ ไข่ต้ม โอเคค่ะเมื่อกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วไปดูกันเลยเดี๋ยวชิมก่อนเลยนะคะเนี่ย ยำขนมจีนยาวๆอุ้ยค่ะ อย่างอร่อยอะค่ะ ขออนุญาตนะคะ มือก็ไม่ได้ส้อมก็ไม่ได้ช้อนก็ไม่ได้นะคะ เส้นยาวไปหน่อยค่ะ วันนี้ work from home นะคะทำงานอยู่บ้าน อย่างอร่อยค่ะ ขมนิดๆนะคะขมไม่เยอะ หัวหอมเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ เวอร์เวอร์เวอร์ เส้นขนมจีนเราซื้อแบบเส้นต้มอะค่ะ พริกหยวกเคยกินนะคะ แต่เราซื้อมาหลายวันแล้วไม่ได้ทำกินนะคะ แช่ไว้ในตู้เย็นมันก็เลยเหี่ยว <laughs> เม็ดมันนะคะข้างใน อร่อยค่ะ กินอย่างเดียวเลยจ้า แล้วเป็นผักชีนะคะ อยากจะใช้มือซะเหลือเกิน แต่ไม่ถนัด อร่อยอร่อยมาก กินไม่พูดไม่จาเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้อร่อยด้วยกันนะคะ ต่อไป อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับจุ๊บหัวจุก Chanal ด้วยนะคะ ยังไงคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ รักนะคะทุกคน